ทำไมรีวิวไม่ไหวอ่ะ
พี่โก วันนี้เราใช้เสียงเยอะมาก แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปพากย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
ไบร์ท
ฮะ
มาช่วยดูของแม็กหน่อยดิ ของแม็กมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เอาน้ำเก็บหน่อยคือเราอยากจะถ่ายลงเสาร์อาทิตย์นี้
อันนี้คือตัวที่ the best มาก
โอ้ ใหญ่จัง
ใช่
มันใหญ่มากอ่ะ ให้เธอเอามือลองไว้ดิ
ไม่ต้องไม่อย่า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 
อลังมาก
เกือบสองหมื่นนะตัวนี้
จริงเหรอ
เป็นตัวที่คนรอคอยกันมาก
เท่าไหร่นะ เกือบเหรอ
เออ
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงหมื่นกว่าบาท
ไว้ไหนดีวะ
แต่ถ้าซื้อเมะสองหมื่นกว่าคือซื้อเมะมันทำภาค S
ซื้อเมคคือใครวะ
ซื้อเมะคือค่ายที่ทำที่ซื้อลิขสิทธิ์จริงๆซื้อ
แล้วแม็กซื้อไหม <laughs> แล้วถามแล้วแม็กซื้อไหมซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้ว
เพื่อนเรา
รีวิวไม่ไหวหรอ
โอ้โห เธอมันเหนื่อยมาก
ทำไมอ่ะ รีวิวไม่ได้หรอ
อืม อ่ะมาไป
ไหวไหม
ไหว
ไม่เสร็จยัง อ่ะจัดโต๊ะหน่อย ทำไมรีวิวไม่ไหวอ่ะ
พี่โก วันนี้เราใช้เสียงเยอะมาก แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปพากย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
เปิดกระจกด้วย จะเปิดแอร์ไหมหรือเปิดพัดลม อ่ะยังไงแม็ก
Happy birthday to you
ค่ะ
Happy birthday นะพี่ไบร์ท
จ้า Happy Birthday จ้า
เกิดไอ้ที่เธอถืออยู่อ่ะของขวัญวันเกิด
บ้าไม่เอา
กูตั้งใจไว้แล้ว
ไม่เอามือมันแพง
มันไม่แพงมึง
แล้วมึงมีอีกตัวหรือเปล่า
มีกูมีอีกตัวหนึ่ง
มั่นใจ
มั่นใจ เออ
ฉันว่าแล้วไอ้พวกนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง คือเมื่อกี้ไอ้ปิ๊งอะมันเดินออกไปข้างหน้าบ้าน แล้วมันก็ถือวิดีโอไว้ มันถือกล้องถ่ายวิดีโอไว้บอกว่าเดี๋ยวพี่โกมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆ แล้วแม่ก็บอกว่าไม่มี แล้วแม่ก็บอกว่าพี่โกมันเรียกไปใช้งาน แล้วคือฉันน่ะเหนื่อยมาก วันนี้ฉันพากย์กำกับพากย์ แล้วฉันเดี๋ยวฉันต้องไปเคลียร์งานข้างบนอีก ฉันก็แบบทำไมมันต้อง
ตกลงมีไหม
แม็กให้
แม็ก
เลซิ่นเป็นของขวัญวันเกิดครับ
แม็ก ซื้ออันนี้ให้
แม่ก็ไม่อยู่ๆทำไมพี่โกถามหนึ่งของแม่
มันมีพิรุธอ่ะ อันนี้คือถ่ายคลิปด้วย อันนี้คือถ่ายคลิปจริงๆ
ถ่ายตั้งไว้แล้วตั้งแต่ตอนเธอโวยวายแล้วเฮ้ยโมอามันเข้าเมื่อไหร่เนี่ยถ่ายตั้งแต่ตอนที่เธอโมโหแล้วว่าฉันจะไม่ถ่ายฉันเหนื่อยฉันไม่ไหว
แม่ก็ว่าพี่โกทำตัวแปลกๆแต่แม่ก็บอกไม่มีหรอกพี่โกใช้
เอาอันนี้คือโดนแกล้งอีกที แกล้งไม่แกล้งอีกทีหนึ่ง
แล้วแม่ก็บอกกับพี่บอกว่าเอ๊ะแต่พี่โกมันแปลกๆอยู่นะ เพราะว่าลืม
เนี่ยคนอื่นเลยรู้เลยว่าเราเป็นคนก้าวร้าวอะ
อ่ะเอาไปคุยกับเพื่อนไปเดี๋ยวนะ
คนอื่นเลยรู้หมดเลยว่าเราเป็นคนก้าวร้าว thank you นะแม็กแล้วเป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ดูเสียงสองเสียงสามมาแล้วถามเพื่อนว่าเหนื่อยไหมเมื่อกี้มึงยังโมโหอยู่เลย
<laughs> พี่โกบอกว่าพี่โกเกือบโดนแล้ว
กินได้ยินด้วยนะเสียงเวียงอะ
จริงเหรอ
คือโทรมาหาแม็กแล้วเมื่อกี้อะแล้วก็บอกแม็กเงียบๆไว้แล้วฉันก็ตั้งเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดฉันโทรตั้งแต่ตอนที่เธออยู่มันก็จะได้ยินเสียงโทรออกไง
ตอนแรกพี่โกบอกว่าพี่โกจะให้พรุ่งนี้ตอนแบบเรียกมารีวิวก็พี่จิ๋วก็จะให้คืนนี้เลย
ก็มันอ๋อจะได้ตรงกับวันเกิดใช่ไหมนี่น้องๆงงเลยจ้านี่มันถ่ายคลิปรีวิวด้วย
ก็เข้ามาถึงเปิดกล้องตั้งไว้เลยก็เดี๋ยวให้น้องๆดูด้วยว่าโมโหด้วย
นี่ นางถ่ายคลิปไว้จ้าไม่เป็นไรอ่ะไหนๆเพื่อนให้แล้วก็ต้องแกะโอ๊ยแต่มันแต่มันแพงไปเพื่อน
มึงมันไม่แพงเพราะถ้าจองถูกตองตรงเวลาไม่แพงเว้ยมึงเข้าใจปะเออ
คือไอจองไม่ตรงเวลามันก็แพงอยู่แล้วแกก็รู้ว่าฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบให้ซื้อของแพงๆให้
ไม่เป็นไรเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ให้บ่อยแล้วก็เนี่ยมันเป็นหน้าหนึ่งต่อเว้ย
ไม่ได้ให้บ่อยเดี๋ยวไปหยิบหยิบลูน่าตัวนู้นหยิบราพันเซลโดเรมี
มันก็ไม่แพงเออ
<laughs> อ่าอ่าขอบคุณมากๆนะขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันแล้วก็งานเข้าปังๆเหมือนวันนี้ทุกๆวัน <laughs>
เลิศค่ะ
ฉีดฉีดให้ได้แบบวันนี้ทุกๆวันเลย
เมื่อกี้เห็นภาพไบร์ทโมโหไหม
ไม่แต่ตอนที่มันโมโหครั้งแรกช็อตแรกผมไม่ได้ถ่ายไว้
เออเออเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรีวิวเลยเดี๋ยวรีวิวอันนี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวไปนอนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ไปทำงานตอนเช้า
โอเคจ้า
จ้า thank you นะแกรักเพื่อนนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบายกับน้องๆเอาบ๊ายบายน้องๆหน่อยบ๊ายบายน้องๆหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs> โอเค
อ่ะยังไง
ฉันว่าแล้วว่ามันมีพิรุธ
ไม่ได้มีพิรุธเลยเพราะแม่บอกว่าเวลาของมาก็ให้ไปแกะเอาเข้าบ้าน
แล้วคืนเนี่ยทุกคนรู้หมดเลยว่าพี่ไบร์ทเป็นคนเกรี้ยวกราด <laughs> ไม่แต่ก็แต่ก็นี่ไงอันนี้คือเลียวคือมันเลียวจริงๆก็มันเหนื่อยจริงๆอ่ะทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้นอนดูหน้าแดงหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแม่มานี่ก่อนสรุปแม็กให้กล่องเนี้ยนางตั้งใจซื้อเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแล้วนางก็เอาทำเป็นว่านางอ่ะมาฝากไว้ให้รีวิวแล้วนางก็ให้
ไม่พอดีว่านางได้ได้อีกกล่องมาแล้วด้วยไง
คือตอนแรกอ่ะมันหายากมากราคามันขึ้นไปเกิน เจ็ดพัน แล้วอ่ะ
แม่เห็นพี่ไบร์ทโมโหเมื่อกี้ สะบัดปิ้งปิ้งปิ้งเลยอะ แม่เก่ง
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซ็ตเลยนะ
อาจจะรีวิวไหมตกลงคืนนี้
รีวิวรีวิวและเพื่อนให้ของขวัญคือจริงๆอ่ะพี่แม็กให้พี่ไปเยอะมากเลยเดือนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ่ะนี่ไงวันก่อนไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วก็มาอ๋อนางระหว่างไลฟ์อะคือนางเอาอันนี้แหละมาให้ที่บ้านระหว่างไลฟ์ใน
อ่า
TikTok แล้วก็นางก็เอาอันนี้มาให้ตัวหนึ่ง
ก็อันนี้ที่เราโชว์ที่คลิปที่แล้วไง
ใช่อันนี้ไงอ่ะอันนึงใช่ป่ะแล้วก็นี่อันนี้นางไปซื้อมาให้อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันมีสองสีกำลังคิดอยู่ว่าจะแกะสีไหนดีก็จะแกะสีหนึ่งแล้วก็อันนี้นางสั่งมาสองตัวแล้วก็เอ๊ะทำไมนางสั่งมาซ้ำนางเอามาให้อีกจ้าน่ารักมากอันนี้เป็นลูน่าเลยนะลูน่ากาแล็กซี่ นะครับแล้วก็มาถึงลูน่าตัวนี้แหละนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรซินตัวที่ตอนออกมาคือทุกคนกรี๊ดกร๊าดมากเพราะว่าทำมาเป็นลูน่าขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเลยอ่ะอันนี้คือรูปหน้าตารูปโปรโมทนะครับแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยเขาจะเป็นกล่องสีน้ำตาลปกติเลยนะครับแล้วก็ข้างบนจะมี
หนวดสำรองเหรอ
เป็นหนวดแมวมาให้หนึ่งสอง
เป็นสำรองหรือว่าเป็น
ไม่รู้อะแต่มันมีแค่สองหนวดแต่จริงๆแมวมันมีหกหนวดอ่ะอาจจะเป็นสำรองก็ได้แกะเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็
หรือจริงๆเขารู้อยู่เขารู้อยู่แล้วว่า
เพื่อนให้แล้ว ว่ามันจะหักว่ามันจะหัก
มันหักไม่เขาเคยแกะเช็คแล้วมันหักเขาก็เลยติดมาให้
เป็นการรีวิวเรซินที่รีวิววันเกิดพอดีเลยนะครับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับแล้วก็เป็นเป็นปีที่เอ๊ะปีที่แล้วโควิดเราทำอะไรอ่ะ
อยู่บ้าน
เอาเหรอ
ปีที่แล้วไม่มีคลิปวันเกิดนะไม่มีอะไรเลย
เปิดมาเลยนะฮะนางแยก
ทำไมไม่เอาโฟมตั้งไว้แล้วได้เอาเรซินตั้งบนโฟม
อ่ะลงก็ได้ก็ได้อ่ะมา
แต่ตอนของแม็กอะก็คือตั้งบนพื้นเลย
ก็จะมีหางนะครับโอ้หางใหญ่มากเลยแล้วก็มีตัวอันนี้เขาจะแยกมาทั้งหมดสามช่องนะนี่ทั้งหมดสามช่องแบบนี้
<laughs> มีตัวหัวหาง
อ่ามีตัวหัวหางนะครับดึงตัวออกมาก่อนแต่ด้วยความที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกับตัวดิจิมอนอ่ะมันก็จะมีความแบบว่าประกอบง่ายนะครับแล้วก็โอ้ยน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับคือน้ำหนักกำลังโอเคเลยอันนี้จะเป็นของแบรนด์อ่า Memory Box นะครับนี่แบรนด์นี้แล้วสีผิวว่าสวยมากนะครับสีผิวจะเป็นแบบสีดำซึ่งมันจะมีความแบบเป็นมุกๆด้วยนะครับ
เหมือนเป็นด้านแบบแวว
ใช่เป็นด้านแบบแววๆนะครับแล้วก็มีหัวนะครับซึ่งหัวเนี่ยเขาก็จะมีหนวดมาให้แล้วด้วยนะครับปึ๊บแกะออกมา
อ้าวหายไปหนึ่ง
หักไง นี่ไงหักใช่แล้วหักไปหนึ่งหนวดนะครับ
แล้วมันดึงออกได้ไหมอ่ะ
ดึงออกได้สิแน่
ฮะ
อ้าว
มันไม่ได้หัก
มันไม่ได้ เฮ้ย
<laughs>
คือตอนแรกกับน้องๆมัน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 อยู่อย่างเงี้ยแล้วพอเราดึงออกมาปุ๊บอ้าวครบแล้วคือเมื่อกี้ขำตรงไหนรู้ไหมขำตรงปิ๊งมันนึกว่าเซอร์ไพรส์ใช่ปะ แล้วปิ๊งมันก็เลยเอามือถืออะถ่ายวิดีโอตามไปใช่แล้วเสร็จปุ๊บเธอบอกว่ามาให้แกะของแล้วหน้าก็งิดกันเลยจ้ะสองคน
วิ่งตามออกมา <laughs>
อ่ะเราจะประกอบก่อนนะครับข้างในมันน่าจะมีอ่ามีแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็กอยู่นะครับแล้วก็ใส่ลงไปอุ๊บเห็นไหมมันล็อกเลยนะครับแล้วก็ตัวหางเช่นเดียวกันนะครับ
มีแม่เหล็กป่ะ
มีแม่เหล็กนะปกติอ่า เรียบร้อยโอ้ my god นี่น่ารักมากคือรายละเอียดทำมาเป๊ะมากอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระจันทร์ใช่ปะ
ใช
พระจันทร์ก็จะเป็นสีทองซึ่งจะเป็นแบบสีทองแบบเป็นมุกมุกอ่ะเป็นสีแบบสี
่
pearl นะครับแล้วก็ตานี้ก็จะเป็นตาลูน่าซึ่งเป็นตาสีแดงนะครับมีในตาเลยเหมือนเลย
เป็นสแตมป์เนาะ
โอ้เป็นอ่าใช่ใช่อันนี้เป็นสแตมป์นะครับแต่ว่าโอเคนะ
สติกเกอร์น้ำใช่ไหม
ใช่แต่แต่คือโดยรวมแล้วมีความแบบ matte นะก็คือถ่ายรูปแล้วมันไม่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 มี reflect แววๆอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันมันอาจจะแบบเห็นไหมว่ามันไม่ขาวมากเพราะด้วยความเป็นสติกเกอร์น้ำแล้วพื้นข้างหลังเป็นสีดำไง
เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์น้ำ ใช่แต่ก็โอเคนะโอเคอยู่สวยนะครับมีเขี้ยวด้วยนะครับแล้วก็
แล้วปกติลูน่ามีเขี้ยวกี่เขี้ยว
ทามาน่ารัก มีเขี้ยวนึงตาม
ที่โผล่มาเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ซีนอะ
อืมเนี่ยเมื่อกี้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 มันอยู่อย่างเงี้ย
บางซีนก็แบบแง่งออกมา ใช่ระวังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหักจริงๆพี่โก
เมื่อกี้มัน เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่อย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยฮา
โอ้เราก็โอ้หักแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสไงเพราะว่าข้างหน้ามันมีให้สองอันใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า
<laughs> แล้วก็ดึงออกมา
ดึงมาปุ๊บอ้าวไม่หักนะครับน่ารักมากเลยแล้วก็ บอกเลยว่าน้ำหนักโอเคมากนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยสวยมากอ่ะให้ดูเลื่อนๆให้ดูด้านหลังนะครับนี่อันนี้คือส่วนด้านหลังที่เป็นหางนะโอเคเนาะคือแบบทรงของหางสวยมากเลยดูดิจะมีเท้าใช่ไหมซึ่งเท้าน่ารักมากเลยนะเห็นไหมสีเท้า
อืม อ่าฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องไม่นิ่ง
ก็ไม่นิ่งก็ไม่นิ่งนี่เท้าตรงนี้นะครับอู้สวยมากเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะ
คือสเกลแบบสวยเลยอ่ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าด้านหลังอ่ะเห็นปะ
อันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือแบบเหมือนเป็นแมวจริงๆหมายถึงว่าขนาด
เป็นลูน่าจริงๆอ่ะแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูน
ใช่ขนาดเท่าลูน่าจริงๆหยิบนี่ไงเครื่องแปลงร่าง
ไม่เธอต้องไปใส่ชุดใส่วิกมาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยไม่ไหวไหม อ่ะลูน่าตอนแรกมานี่ลูน่าลูน่าให้ตลับอันนี้ไซส์มันก็จะเป็นแบบไซส์เหมือนในในการ์ตูนเลยเห็นปะน่ารักสงสัยต้องไปซื้อตลับเพิ่มแล้ว
มันครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เริ่มมาอีกเรื่องแล้วนี่ละนี่ล่าสุดแอบสั่งของเล่นให้ตัวเองละหนึ่งชิ้นเป็นของขวัญวันเกิด พี่โกบอกเอาอีกแล้ว
หาเรื่องอ่ะหาเรื่องซื้ออ่ะ
โอ้ดีใจอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะดีใจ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 อ่ะ
ดีใจอะไรอ่ะ
นั่นนั่นหมายความว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอาร์เทมิสออกคือต้องสั่งอาร์เทมิสด้วย
ไม่ประเด็นคือตอนนี้พอมันใกล้จะปิดลายของที่ตัวเองเก็บแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยพยายามไปหาลายอื่นมาอีกไง
ไม่เกี่ยว <laughs> มีแมวแล้วต้องมีหมาด้วยปะมีหมาสองตัวนั้นนะฮะจะมาป่วนแล้วนะฮะกำลังวุ่นวาย
อืมกำลังวุ่นวาย ไม่ใช่กำไม่ใช่จะมาป่วนมันเข้ามาป่วนหลายรอบแล้ว
ไม่วุ่นวายทุกคลิป วุ่นวายทุกคลิปวุ่นวายทุกคลิปนะฮะแต่ว่า
คือเมื่อก่อนอ่ะพอมีแค่มีฟิโอน่าตัวเดียวอ่ะก็คือแค่เข้าออกใช่ไหมแต่พอมีโมอามันก็จะลบกันหน้าประตู
นางก็จะมาอยู่ด้วยใช่ ใช่นี่อะถ้ากับว่าพี่แม็กให้ลูน่ามาสองตัวน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งไหมแต่นี้มันเป็น เอช ดี อะเนาะก็คือตัวหัวมันจะแบบใหญ่ใช่หัวโตกว่านะครับแต่แบบน่ารักมากนะครับโอ้โหแบบดีใจมากๆเลยเนี่ยเพื่อน
โต แล้ว
เซอร์ไพรส์แบบใหญ่ยักษ์อลังการมากอุดหนุนแล้วอุดหนุนอีกก็ไม่พอซื้อของให้อีกคืออะไร
แล้วเมื่อกี้อีกกล่องเนี่ยที่แม็กจะให้รีวิวอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ
เอาให้น้องๆดูไหม
อ่ะได้ได้ได้มา
โอ้ย
อ่ะ
อืมต้องเบาๆด้วยนะ
ต้องเบาๆด้วยนะเดี๋ยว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 ใจเย็นใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีก
ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วและก็อลังการและก็แพงกว่าครั้งที่แล้วด้วยนะครับก็วันเกิดนี้นะคะพี่ไบร์ทก็ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆนะคะไม่ใช่แค่พี่ไบร์ทเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นเดียวกันแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรวมถึงพี่แม็กพี่หมอแม็กด้วยนะครับที่นี่เลยให้ของขวัญพี่มาพี่ดีใจมากแบบตอนแรกมันตกใจอ่ะโอ้แล้วมันก็เซอร์ไพรส์ด้วยแล้วมันก็มีความโมโหด้วยเล็กๆ คือแบบเกือบจะวีดแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันเหนื่อยนะน้องๆเข้าใจพี่นิดนึงนะพี่ไบร์ทแบบทำงานหนักจริงๆนะครับก็ขออันนี้อวยพรให้พี่แม็กด้วยแล้วกันนะพี่โกนะให้พี่แม็กแบบว่ามีงานเยอะๆนะครับแล้วก็ยังได้พักผ่อนนะแล้วก็แบบเจอแต่มิตรภาพดีๆเจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะฮะขอให้พี่แม็กมีความสุขมากๆแล้วก็มีเงินซื้อของเล่นที่อยากจะได้ทุกชิ้นเลยนะคะรวมถึงพี่แม็กอันนี้แอบกระซิบแอบเมาแล้วกันว่าพี่แม็กกำลังจะทำสตูดิโอซึ่งจะเป็นสตูดิโอที่รวมของเล่นพี่แม็กไว้ใครอยากดูไหม
อือฮึ
น่าจะอีกสักปีหนึ่งแต่ว่าก็แป๊บเดียวเนาะปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแป๊บเดียว
เหมือนเหมือนตอนเราทำห้องเนี้ยปีหนึ่งเหมือนกันแต่แป๊บเดียวเนาะเอาเป็นว่าใครอยากจะดูของเล่นนะครับดูได้ตลอดเลยเพราะว่าเรามีมารีวิวตลอดอันนี้ก็จะเป็นของที่พี่แม็กซื้อมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่เอามาแกะรีวิวอีกทีหนึ่งนะใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยและยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมกดดูด้วยนะครับมีพลังขึ้นมาเลยประมาณหนึ่งนะ
ไปเดี๋ยวไปนอน
เดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอน
เพราะพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าอีก
ใช่นะครับ
รู้สึกทำงานมาเจ็ดวันสองสามอาทิตย์แล้วนี่
ใช่เป็นเดือนแล้วจ้าพี่โก <laughs> โอเคนะครับยังไงน้องๆก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะบ๊ายบาย